ถ้าประวัติศาสตร์ที่เรารู้จักถูกขีดเขียนขึ้นใหม่ด้วยหยาดเลือด ถ้าเส้นขนานของกาลเวลาสองช่วงที่ห่างกันนับพันปี ถูกกระชากมาบรรจบกันในสมรภูมิเดียวที่คุณไม่อาจคาดคิด คุณลองจินตนาการดูว่า โลกจะสั่นสะเทือนเพียงใด เมื่อยอดคนสองยุคต้องมาห้ำหั่นกัน ทางทิศตะวันตก อเล็กซานเดอร์มหาราช กษัตริย์หนุ่มผู้องอาจจากมาซิโดเนีย บุรุษผู้พิชิตอาณาจักรเปอร์เซียอันมหาศาลได้ก่อนอายุ สามสิบ ปี เขาคือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ การบุกทะลวง และตำราพิชัยสงครามยุคคลาสสิกที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่ทางทิศตะวันออก เจงกีสข่าน จอมทัพปีศาจจากทุ่งหญ้าสเตป ผู้เปลี่ยนชนเผ่าเร่ร่อนที่แตกแยก ให้กลายเป็นจักรวรรดิที่ต่อเนื่องกันใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ สองขั้วอำนาจ สองปรัชญาการรบกำลังจะปะทะกันในศึกที่เดิมพันด้วยลมหายใจและชื่อเสียงที่จะเหลือรอดเพียงหนึ่งเดียว เมื่อธงรบของทั้งสองฝ่ายสะบัดพรึบ ท้องทุ่งที่เคยเงียบสงบ พลันร้อนระอุด้วยรังสีอำมหิต อเล็กซานเดอร์สั่งจัดทัพฟาแลนซ์อันเลื่องชื่อ ทหารราบมาซิโดเนียนนับหมื่นนาย ประสานโล่ทองแดงแน่นขนาดดุจเกล็ดมังกร พร้อมลดหอกซาริซ่ายาวกว่า หก เมตร ลงมาเป็นปราการหนามที่ไม่มีสิ่งใดในยุคโบราณจะเจาะเข้าได้ แต่อีกด้านหนึ่ง เจงกีสข่านกลับแสยะยิ้มอย่างเย็นชาภายใต้หนวดเคราที่รุงรัง เขาไม่ได้สั่งให้ทหารม้าพุ่งเข้าหาหอกเหล่านั้นตรงๆแบบผู้โง่เขลา แต่มองโกใช้ความเร็วที่เหนือกาลเวลา ทหารม้าธนูควบม้าวนรอบเป็นวงกลม ดุจฝูงหมาป่าที่กำลังรุมล้อมพายุกรีกที่เชื่องช้า ท้องฟ้าพลันมืดมิดลงทันที ไม่ใช่เพราะเมฆฝน แต่คือห่าฝนธนูนับแสนดอกที่พุ่งเข้าใส่จากทุกทิศทาง ด้วยอานุภาพการทะลุทะลวงที่แม่นยำดุจจับวาง สงครามเริ่มทวีความรุนแรงและโหดร้ายขึ้นทุกขณะ อเล็กซานเดอร์สั่งถอยทัพเข้าสู่ป้อมปราการหินอันแข็งแกร่ง เขาเชื่อมั่นในกำแพงที่หนาทึบ และหอคอยสูงตามตำราการตั้งรับยุคโบราณ ที่จะปกป้องทหารของเขาได้ แต่เขาประเมินสมองของเจงกีสข่านต่ำไปอย่างมหาศาล เจงกีสข่านไม่ได้รบด้วยกำลังเพียงอย่างเดียว แต่เขาคืออัจฉริยะที่รวบรวมวิทยาการสังหารจากทั่วเอเชียมาไว้ในมือ เครื่องยิงหินขนาดยักษ์เทรบูเช เริ่มส่งเสียงคำรามจากระยะไกล พร้อมกับอาวุธที่อเล็กซานเดอร์ไม่เคยคิด หรือไม่เคยได้ยินชื่อแม้แต่น้อย นั่นคือดินปืนและระเบิดไฟบรรลัยกัลป์ที่ส่งตรงมาจากแผ่นดินจีน ตุ้ม เสียงระเบิดดังกัมปนาทประดุจเสียงพิโรธของเทพเจ้า กำแพงเมืองที่เคยแข็งแกร่ง กลับพังทลายลงเหมือนปราสาททราย ทหารกรีกต่างตื่นตระหนกกับเปลวไฟที่เผาผลาญทุกอย่าง นี่คือสงครามรูปแบบใหม่ที่อเล็กซานเดอร์ไม่มีวันเข้าใจ โดยความหยิ่งทะนงในเกียรติยศ และความโกรธแค้นที่เห็นทหารล้มตาย อเล็กซานเดอร์ตัดสินใจนำทัพม้าคอมพาเนียน ยอดนักรบระดับตำนาน ชาร์จฝ่าเขม่าวควันออกมาเพื่อหวังจะเด็ดหัวเจงกีสข่านให้จบศึกในดาวเดียว แต่เมื่อทหารม้ามองโกเห็นเช่นนั้น กลับทำสิ่งที่น่าตกใจ พวกเขาแตกทัพและหนีอย่างลนลาน อเล็กซานเดอร์ควบบูเซฟาลัสไล่ตามด้วยความลำพงใจ ลึกเข้าไปในหุบเขาที่คดเคี้ยวและซับซ้อน หารู้ไม่ว่าเขากำลังวิ่งเข้าสู่ปากของสิงโต ทันใดนั้นเสียงสัญญาณนกหวีดธนูดังโหยหวนขึ้นจากยอดหน้าผา ขบวนทัพมองโกที่แซงแพ้พลันหันกลับมาประจันหน้าในพริบตา พร้อมกับกองกำลังซุ่มที่ปิดทางออกทุกทิศทาง กับดักแซงแพ้ของเจงกิสข่านทำงานอย่างสมบูรณ์แบบ อเล็กซานเดอร์เพิ่งตระหนักในวินาทีนั้นว่า เขาไม่ได้เป็นคนคุมเกมนี้มาตั้งแต่ต้น การนองเลือดเริ่มต้นขึ้นอย่างบ้าคลั่งในหุบเขาที่ไร้ซึ่งทางหนี อเล็กซานเดอร์สู้เหมือนสิงโตที่ถูกต้อนให้จนมุม เขาเหวี่ยงดาบปะทะกับศัตรูที่รุมล้อมเข้ามาจากทุกทิศทางอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ความกล้าหาญส่วนตัวของเขานั้นหาใครเปรียบได้ แต่ในที่แคบเช่นนี้ หอกยาวซาริซาที่เคยเป็นจุดแข็ง กลับเป็นภาระที่หนักอึ้ง ทหารม้ามองโกเปลี่ยนมาใช้ดาบโค้งสคิมิต้าเข้าบดขยี้ในระยะประชิดด้วยความอำมหิตและแม่นยำ ทีละคน ทีละคน สหายศึกที่เคยร่วมเป็นร่วมตายกับอเล็กซานเดอร์ ค่อยๆล้มลงกลายเป็นซากศพบนโคลนตมที่นองด้วยสีแดงฉาน ชัยชนะของมองโกไม่ได้มาจากดวงชะตา แต่มันมาจากวินัยเหล็กและการสื่อสารที่เหนือกว่ากาลเวลาไปนับพันปี เป็นความพ่ายแพ้ที่เจ็บปวดที่สุดของยอดกษัตริย์กรีก แสงสันตาพรมสาดส่องลงบนทุ่งสังหารที่เงียบสงัดประดุจสุสาน เหลือเพียงเสียงลมพัดผ่านซากปรักหักพังของธงและหมวกเกราะทองคำ อเล็กซานเดอร์มหาราชยืนอยู่อย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางความปราชัย ดาบในมือของเขาหักสะบั้นลง เช่นเดียวกับอาณาจักรมาซิโดเนียที่เขาสร้างมาด้วยชีวิต เขาพ่ายแพ้แก่จอมทัพที่ปรับตัวได้ดีกว่า พ่ายแพ้แก่เทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่า และพ่ายแพ้แก่ระบบกองทัพที่แข็งแกร่งดุจกำแพงหิน เจงกิสข่านควบม้าเข้ามาอย่างช้าๆ จ้องมองกษัตริย์กรีกด้วยสายตาแห่งการยอมรับในฐานะนักรบ ก่อนจะจากไปทิ้งไว้เพียงตำนานบทใหม่ที่จารึกไว้ว่า ไม่ว่าคุณจะยิ่งใหญ่เพียงใด กาลเวลาและเทคโนโลยีคือสิ่งที่อยู่เหนือกว่าความกล้าหาญเสมอ สงครามจบแล้ว แต่ชื่อของเจงกิสข่านจะสั่นสะเทือนโลกใบนี้ไปตลอดกาล อเล็กซานเดอร์ปะทะเจงกิสข่าน